ค่ะวันนี้อ้อยจะพามาเพาะเห็ดนะคะ เห็ดในกล่องไม้ บางคนตีกล่องไม้ไม่เป็นสำหรับปลูกผักปลูก แล้วเราจะมาปลูกเห็ดเราใช้กล่องกระดาษก็ได้ค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้ทำเสร็จแล้วอันนี้พิเศษหน่อย อันนี้นี่นะคะ อ้อยจะใส่ไม้ไว้ข้างล่าง ก็จะได้แบบ ไม่รู้ว่าจะได้ผลไหม ก็คือจะให้ไม้เนี่ยได้รับเชื้อเห็ดไปด้วย แล้วข้างบนเนี่ย ใส่ดินปลูกรอให้เห็ดเขาเกิด เรามาดูว่าจะเกิดไหม แล้วก็ไม้เนี่ยจะได้เชื้อเห็ด เดินเข้าไม้หรือไม่นะคะ เรามาติดตามดูว่า ไม้เนี่ยจะได้เชื้อเห็ดไหม แล้วเราจะได้ดอกเห็ดไหม อันนี้ เรามาดูวิธีการเพาะ อันนี้ไม่ได้ใช้ไม้ ด้วยนะคะ เราใช้กระดาษลังแล้วก็ ดินปลูก แล้วก็เชื้อเห็ดอันนี้ไม่สวยนะคะ ไม่สวยไม่มี ใยขาว แต่ว่ามันมีดอกเห็ดนะคะ ดอกเห็ดขึ้นเต็มเลยลูกเล็กๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะก้อนเชื้อมันเสียก็เลยจะเอามาทำเปิดดอกเอง ลูกเล็กๆขึ้นเต็มเลย เห็นไหมคะ คือมันแฉะไปก้อนเชื้อมันแฉะไป เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันค่ะ ค่ะเรามาแกะถุงก้อนเชื้อกันนะคะ เห็นไหมมีก้อนเห็ดออกมาด้วย แล้วก็มีดอกเห็ดนะคะขึ้นปะปลายอย่างนี้นะคะ สำหรับคนที่ตีรังไม้ปลูกผักปลูกเห็ดไม่เป็นก็ใช้กล่องกระดาษเลยนะง่ายดีแล้วก็เอาดิน นะคะ ดินปลูกนะคะ ดินปลูกใส่ในกล่อง นะคะกล่อง ดินปลูกใส่โรยที่ก้นกล่องนะคะ นะคะ ก้อนเชื้อเห็ด เนี่ยค่ะ ก้อนเชื้อเห็ดหนักอึ้งเลยมันเปียกเนาะ อุ๊บ <laughs> หลุดเลย ค่ะ ใส่เข้าไปในรังแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวอ้อยจะเอากล้องให้ดู ค่ะใส่เชื้อเห็ดลงในกล่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาดิน แล้วก็ใช้ฟอกกี้ฉีดน้ำรดนะคะ วันนี้ไม่มีสายยาง ค่ะเราก็เอาดิน ใส่นะคะ ดินใส่ให้เต็ม เดี๋ยว ไม่มีมือจับกล้องนะคะ ขออนุญาตใส่ดินให้ท่วมก้อนก่อน เดี๋ยวเรามาดูทีหลังว่าเป็นยังไง ค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ นี่คือใส่ดินตรงก้อนเชื้อเสร็จแล้วนะคะ เราก็รดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่มค่ะ รดชุ่มเสร็จแล้วก็เสร็จ แล้วเรามาดูว่าเขาจะเกิดดอกไหมนะคะ อันนี้น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวทำให้ดู คอยติดตามนะคะ อันนี้ใส่ไม้ไปก่อน แล้วก็หัวเชื้อเนี่ย ก็ใส่ทับไม้ไป คือยียี แล้วก็ล้อมๆไม้ไว้ แล้วก็วางข้างบนไม้ด้วยนะคะ ให้ทั่วไม้ เสร็จแล้วก็เอาดินปลูกใส่เข้าไป แล้วเราจะได้ไม้ที่มีเชื้อเห็ดด้วย อันนี้ได้สองเด้งนะคะ อันนี้เรามาดูเห็ดต้นไม้ที่ทำเชื้อไว้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้น้ำ ไอน้ำเกิดจากต้นไม้แล้วก็เห็ด เชื้อเห็ดเขาก็มีน้ำอยู่แล้วค่ะ ไว้ทำสอง อันนี้ไว้ตรงโคนต้นเลย ต้นแอชทรีนะคะ ต้นสะเดาฝรั่ง เนี่ยค่ะ ใช้ต้นอะไรก็ได้ แต่ต้นแอชทรีเนี่ย อ้อยใส่เพราะต้องการ ไม่ต้องการเขาแล้ว คือต้องการให้เขาตาย ก็เลยใส่ แล้วเรามาดูว่าเชื้อเห็ดจะเกิดหรือเปล่านะคะ ว่ามีดอกเห็ดไหม อันนี้เราก็มาดูว่าเราจะได้ดอกเห็ดไหม แล้วท่อนไม้เนี่ยจะมีเชื้อหรือเปล่า เราใส่ท่อนไม้ลงไปในกล่องนี้นะคะ แล้วก็กล่องนี้เชื้อไม่สวยก็เลยเอามาเพาะ แล้วเรามาดูว่ามันจะเกิดไหม ใส่ดินปลูก ดินถุงที่เราซื้อมาจากตลาดธรรมดาค่ะ ซื้อมาจากห้าง บรรยากาศนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ ใต้ต้นไม้นะ เห็นปะ อันนี้คือต้นแอปเปิล แอปเปิล อันนั้นคือต้นแอช ต้นแอชอีกต้นหนึ่งก็คือต้นนี้ อยากจะเห็น โอ้ ย้อนแสง เนี่ยค่ะ แอชทรี ต้นใหญ่ ตัดแต่งกิ่งก็เอาไปรีไซเคิลไม่ได้ เขาไม่รับ เนี่ยค่ะ แอชทรีทั้งนั้นเลย เวลาเขามีดอกแล้วเขาก็ร่วง ร่วงแล้วก็เกิดต้นเล็กๆ เต็มน่ารำคาญ ก็เลยจะกำจัดด้วยวิธีเพาะเห็ดใส่ต้นไม้นะคะ ประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ย ตรงนี้เห็นไหม มันเป็นที่ร่มนอกบ้าน เหมาะแก่การเพาะเห็ดนะคะ ใต้ต้นไม้